ไม่ว่าจะเป็นที่เมืองฟอร์โดนะคะ นาธานและอิสฟาฮานค่ะ ซึ่งล้วนแล้วนะคะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของอิหร่านทั้งสิ้นค่ะ
ง.นะครับก็คือในช่วงของครึ่งปีหลังนะครับตลาดก็ยังมองว่ากนง.หรือว่า BOT เนี่ยอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยต่อจาก 1.75% อาจจะปรับลดดอกเบี้ยเนี่ยอีก2ครั้งที่เหลือของปี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ What You Need to Know This Week
คุณควรรู้อะไรบ้างในสัปดาห์นี้ครับ
ค่ะ และ 3 ประเด็นสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เริ่มกันที่สงครามตะวันออกกลางยืดเยื้อนะคะ ส่งผลให้ราคาน้ำมันพุ่งขึ้น และกำลังจะกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่ชี้นำทิศทางของตลาดการเงินโลกค่ะ ถัดมาค่ะ เฟดส่งสัญญาณอาจไม่รีบลดดอกเบี้ยเหมือนที่ตลาดหวังค่ะ สถานการณ์นี้จะส่งผลกระทบอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ และปิดท้ายด้วยดัชนีเซ็ตค่ะ Value Trap หรือใกล้ถึงจุดฟื้นก่อนประชุมกนง. 25 มิถุนายนนี้ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกของสัปดาห์นะคะ เป็นเรื่องของความตึงเครียดในตะวันออกกลางค่ะ ที่ดูเหมือนจะยืดเยื้อและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ระหว่างอิหร่านและอิสราเอลค่ะ โดยเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าสหรัฐค่ะได้โจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านถึง 3 แห่งเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่เมืองฟอร์โดนะคะ นาธานและอิสฟาฮานค่ะ ซึ่งล้วนแล้วนะคะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของอิหร่านทั้งสิ้นค่ะ
ดูเหมือนว่าสถานการณ์สงครามเนี่ยอาจจะไม่ได้ยืดเยื้ออย่างที่คิดก็ได้นะครับพี่กิ่งเพราะว่าทางการสหรัฐก็ได้มีการให้ทางรัฐบาลจีนในการช่วยในการเจรจากับทางอิหร่านเพราะว่าจีนกับอิหร่านเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่ค้าที่ มีพันธมิตรที่ดีกันมาตลอดนะครับ
อาจจะต้องติดตามกันต่อไปค่ะ อย่างที่เราเห็นกันนะคะว่าราคาน้ำมันค่ะก็ปรับตัวสูงขึ้นมานะคะ จุดไหนที่จะเป็นจุด trigger ของความรุนแรงในด้านสงครามกันบ้างคะเฟิร์ส
ครับก็เราจะเห็นว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับราคาน้ำมันถือว่ามีความผันผวนค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยนะครับขึ้นไปก็ค่อนข้างแรงแล้วก็ลงมาค่อนข้างแรงนะครับแต่ถามว่าระดับราคาน้ำมันช่วงไหนที่เราเอาไว้ใช้ประเมินระดับความรุนแรงของสงครามได้นะครับคือเราให้ราคาน้ำมันเนี่ยถ้าหากราคาน้ำมัน WTI นะครับขึ้นไปเกินระดับ80เหรียญแล้วค้างเป็นระยะเวลานานหลายสัปดาห์หรือว่าทรงๆตัวเกาะ80เนี่ยอันเนี้ยครับอาจจะเริ่มมีเอฟเฟกต์หรือว่ามีผลกระทบต่อทางด้านเงินเฟ้อมากขึ้นแล้วน่าจะเห็นผลนะคะว่าเงินเฟ้อน่าจะกลับมาในช่วงของไตรมาส3หรือว่าไตรมาส4หรือว่าครึ่งปีหลังครับ
เฟิร์สคะราคาน้ำมันที่ปรับตัวขึ้นมาค่ะ ตรงนี้น่าจะส่งผลกระทบต่อเงินเฟ้อค่ะ แล้วสินทรัพย์ไหนบ้างคะที่ได้รับผลกระทบบ้างค่ะ
ครับจริงๆแล้วถ้าเกิดสงครามขึ้นมาแล้วราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นเงินเฟ้อปรับตัวขึ้นนะครับสินทรัพย์ที่กระทบเลยเนี่ยคือกระทบทั้งตราสารหนี้แล้วก็หุ้นด้วยนะครับส่วนตราสารหนี้ก็คือกระทบในส่วนของ bond yield พันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐเนี่ยที่อาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือว่าอาจจะไม่ได้ปรับตัวลดลงมานะครับทีนี้เลยมันก็จะส่งผลต่อนโยบายทางการเงินนะครับหรือว่าธนาคารกลางเฟดก็อาจจะไม่ลดดอกเบี้ยก็ได้สำหรับปี 2025 นะครับเพราะว่าอาจจะกังวลในเรื่องของเงินเฟ้อก่อนหน้านี้ที่มีเรื่องของตัวสงครามทางการค้าที่ก็เป็นปัจจัยกดดันทุนเดิมอยู่แล้วเรื่องของเงินเฟ้อแล้วมีประเด็นเรื่องของสงครามตะวันออกกลางมาด้วยเนี่ยก็อาจจะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมีระดับที่อาจจะลงยากหรือว่าอาจจะกลับมาปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ครับ
กลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับเรายังมองว่ายังเดินหน้าลงทุนกันต่อได้นะครับอาจจะไม่ได้เป็นการขายหุ้นหรือว่าหลบตลาดออกมาเลยแต่ว่าจะเป็นในช่วงของการปรับโครงสร้างพอร์ตซะมากกว่านะครับถ้าทุนเดิมนะครับมีหุ้นที่เป็น growth อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะหุ้นสหรัฐหรือว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่ก่อนหน้านี้ก็ขึ้นมาค่อนข้างแรงเหมือนกันเรามองว่าจังหวะนี้อาจจะเป็นการทยอยล็อกขายทำกำไรออกมาบ้างนะครับแล้วก็เริ่มเกลี่ยสัดส่วนนะครับมีการสับเปลี่ยนมายังกองทุนที่เป็นหรือว่าสินทรัพย์ที่มีความ defensive นะครับอย่างอาทิเช่นอย่างกลุ่ม healthcare ที่กำไรดีแต่ราคาก็ยังถือว่ายัง discount กับกลุ่มอื่นค่อนข้างเยอะครับและหากถ้าเป็นในฝั่งของตัวพันธบัตรนะครับเราแนะนำว่า พันธบัตรก็มีความน่าสนใจแต่ว่าถ้าเป็นตัวยาวๆ duration ยาวๆเราจะแนะนำเป็นตัวพันธบัตรรัฐบาลไทยนะครับหรือว่าเป็นตราสารหนี้ไทยซะมากกว่าแต่ถ้าเป็นตราสารหนี้นะครับเรามองว่า duration ระยะสั้นถึงกลางเนี่ยก็ยังลงทุนได้นะครับเพราะว่าก็ยังได้ประโยชน์ของการที่เฟดคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ทีนี้ครับก็จะส่งผลให้ค่าเงิน US ดอลลาร์นะครับยังคงแข็งค่าตรงนี้กองทุนที่ลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศที่ unhedged ก็จะได้รับประโยชน์ตรงนี้ด้วยครับ
ถัดมาค่ะก็เป็นเรื่องที่ตลาดค่ะกำลังจะต้องเผชิญกับความจริงแล้วนะคะเมื่อธนาคารกลางค่ะหรือว่าเฟดนะคะก็ส่งสัญญาณชัดเจนค่ะว่าจะไม่เร่งปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะโดยล่าสุดนะคะเฟดค่ะก็ได้มีมติคงอัตราดอกเบี้ยนะคะที่ 4.25 ถึง 4.5% ค่ะซึ่งเป็นไปตามที่ตลาดคาดการไว้ค่ะสิ่งที่ตลาดโฟกัสนะคะก็เป็นในเรื่องของ dot plot ค่ะข้อมูลออกมานะคะ8ใน 19 เสียงค่ะคณะกรรมการนะคะก็ยังคงคาดการณ์ค่ะว่าจะมีการลดดอกเบี้ยนะคะประมาณ 2 ครั้งในปีนี้ค่ะส่วน 7 เสียงนะคะก็คือมองว่าอาจจะไม่ลดอัตราดอกเบี้ยเลยค่ะส่วนอีก 4 เสียงนะคะ ก็มองว่านะคะอาจจะมีการลดดอกเบี้ยนะคะระหว่าง 1-3 ครั้งในปีนี้ค่ะจากข้อมูล dot plot ที่ออกมาค่ะเฟิร์สอย่างนี้ เฟดค่ะเขามองว่าเศรษฐกิจของสหรัฐจริงๆไม่ได้ชะลอตัวลงรุนแรงหรือเปล่าหรือว่ายังไงคะ
ครับจริงๆก็ใช่นะครับอย่างที่พี่กิ่งบอกว่าเขาอะมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐอะไม่ได้ชะลอตัวแรงนะครับเพราะว่าถ้าเราไปดู Fed Statement ที่ออกมาล่าสุดเลยครับถึงแม้ว่าเขาจะมีการปรับ GDP ลงมาแต่ก็ยังมองว่าGDP ที่เขาปรับลงมาก็ยังสะท้อนถึงเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังขยายตัวได้ดีอยู่นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขาปรับเพิ่มขึ้นมาคือเรื่องของเงินเฟ้อครับคือเขามีการปรับเงินเฟ้อขึ้นตรงเนี้ยก็อาจจะมองได้ว่าเขาอาจจะคิดว่าในช่วงของครึ่งปีหลังนะครับเศรษฐกิจยังโตดีแต่เงินเฟ้ออาจจะกลับมาได้บ้างครับ
ของประเด็น tariff แล้วก็ที่เราเล่าในประเด็นแรกกันก็จะเป็นในเรื่องของสงคราม แบบนี้สะท้อนภาพของ Higher for longer หรือเปล่าหรือว่ายังไงคะ
ครับจริงๆก็สะท้อนภาพของ Higher for Longer นะครับคือเฟดอาจจะคงดอกเบี้ยน่ะไปเลยก็ได้สำหรับครึ่งปีหลังปี 2025 เพราะว่ามันจะมีข้อมูลที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับที่พี่กิ่งได้บอกไปว่ามี 7 ใน 19 เสียงเลยนะครับที่เขามองว่าอาจจะไม่ลดดอกเบี้ยเลยสำหรับปี 2025 ซึ่งคะแนนเสียงก็ถือว่าค่อนข้างใกล้ๆกับ อีกฝั่งหนึ่งเลยที่มองว่าจะลดดอกเบี้ยในอีก 2 ครั้งนะครับทีนี้ครับถามว่าคะแนนเสียงจากทางฝั่งที่จะไม่ลดดอกเบี้ยเลยเนี่ยจะเพิ่มขึ้นได้จากกรณีไหนนะครับคือ1ตัวเรื่องของสงครามทางการค้าก็เป็นประเด็นอะไรที่เราจะต้องติดตามกันต่อนะครับก็ยังไม่ final ซะทีเดียวนะครับแล้วถ้าหากประเด็นเรื่องสงครามทางการค้ากลับมารุนแรงเนี่ยตรงนี้ครับคะแนนเสียงจาก7อาจจะมากกว่านี้ก็ได้หรือว่าไม่ลดดอกเบี้ยเลยก็ได้ครับ
มาถึงประเด็นสุดท้ายของสัปดาห์นี้กันนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าตลาดหุ้นไทยบ้านเราค่ะ ถึงแม้ว่าราคานะคะจะลงมาอยู่ในระดับที่ถูกแสนถูกเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลนะคะก็คือถูกค่ะ แต่ตลาดกลับไม่มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ ปัจจัยหลักค่ะก็มาจากแรงกดดันนะคะ อย่างหนักในเรื่องของประเด็นทางการเมืองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่พรรคภูมิใจไทยนะคะ ถอนตัว หรือเป็นประเด็นคลิปเสียงของผู้นำค่ะที่กระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลค่ะ นอกจากนี้นะคะ นโยบายเศรษฐกิจในประเทศนะคะ ก็ยังดูไม่ค่อยมีน้ำหนักสักเท่าไหร่ค่ะ แบบนี้นะคะอยากให้เฟิร์สค่ะ แนะนำการลงทุนสำหรับตลาดหุ้นไทยค่ะว่าควรจะไปต่อยังไงดีค่ะ
ครับต้องบอกว่าหุ้นไทยถือว่ามีปัจจัยกดดันภาพใหญ่เนี่ยที่เข้ามาต่อเนื่องเลยนะครับก็มีปัจจัยลบๆนะครับที่มีอยู่3ปัจจัยด้วยกันนะครับปัจจัยแรกเลยเราจะเห็นว่า valuation หรือว่าระดับราคาถูกจริงนะครับแต่ว่า EPS หรือว่ากำไรก็ยังไม่ได้ฟื้น ชัดเจนมากขนาดนั้นส่วนปัจจัยที่2หลายๆท่านน่าจะทราบกันอยู่แล้วครับคือเรื่องของการเมืองที่ยังมีความไม่ชัดเจนนะครับตรงนี้มันก็กระทบถึงความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนทั้งในประเทศแล้วก็นักลงทุนต่างชาติด้วยครับส่วนปัจจัยเชิงลบที่3นะครับเราอาจจะเห็นว่าหุ้นไทยอาจจะติดกับดักเรื่องของ Value Trap นะครับ Value Trap หมายถึงว่าราคาหุ้นครับต่ำกว่าพื้นฐานแต่ว่าปัจจัยพื้นฐานก็ยังฟื้นตัวไม่ได้เด่นชัดมากสักเท่าไหร่ครับนอกเหนือจากนี้ครับจากปัจจัย3ปัจจัยเชิงลบที่ผมได้พูดไปนะครับจริงๆก็ยังมีปัจจัยหนึ่งที่เรายังต้องติดตามกันต่อคือเรื่องของกนง.
นะครับก็คือในช่วงของครึ่งปีหลังนะครับตลาดก็ยังมองว่ากนง.หรือว่า BOT เนี่ยอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยต่อจาก 1.75% อาจจะปรับลดดอกเบี้ยเนี่ยอีก 2 ครั้งที่เหลือของปีนะครับแต่ว่าปัจจัยนี้ถึงแม้ว่าจะมีการลดดอกเบี้ยก็อาจจะยังไม่ค่อยพยุงตลาดได้มากสักเท่าไหร่เพราะว่าสิ่งที่จะทำให้ตลาดปรับตัวขึ้นได้ครับก็ต้องพึ่งพาในส่วนของปัจจัยพื้นฐานด้วยครับ
เคาะกองทุน Pick Fund ประจำสัปดาห์
กองแรกเลยนะครับเราจะแนะนำเป็นหุ้นกลุ่ม Defensive นะครับก็คือ KF Health จากบลจ.กรุงศรีนะครับโดยกองทุนนี้ก็จะเน้นลงทุนในกลุ่มของ Global Healthcare เลยนะครับแล้วก็มีการกระจายในหลากหลาย sector ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มยากลุ่ม Biotech หรือว่าการบริการทางการแพทย์หรือว่าทางด้านอื่นๆเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพนะครับตัวอย่างบริษัทที่เข้าไปลงทุนก็อย่าง Eli Lilly United Health หรือว่า AbbVie หรือว่า Novo Nordisk นะครับก็เป็นกองทุนทางเลือกนะครับที่ไว้สำหรับในการหลบความผันผวนหรือว่าปรับพอร์ตมาทางฝั่งกลุ่ม Defensive ได้ครับส่วนกองทุนที่2ครับก็เป็นกองทุนตราสารหนี้ ในประเทศกันบ้างนะครับก็คือเป็นตัว KFEN Fix จากบลจ.กรุงศรีนะครับโดยกองทุนนี้ก็จริงๆแล้วนโยบายครับเขาสามารถลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศได้ด้วยแต่ณปัจจุบันครับเขาจะเน้นตราสารหนี้ภายในประเทศเป็นหลักเลยนะครับ duration ก็จะอยู่ในระดับปานกลางครับ 3-7 ปีนะครับกองทุนนี้ถือว่าจะได้รับปัจจัยหนุนจากเรื่องของกนง.ที่ยังมี นโยบายในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอยู่แล้วก็ปัจจัยที่2เลยคือช่วยลดความผันผวนให้กับ ถ้าหากมีหุ้นไทยอยู่แล้วก็อาจจะใช้กองทุนนี้เป็นกองทุนทางเลือกในการหลบความผันผวนหรือว่าตลาดต่างประเทศก็ยังมีความไม่แน่นอนสูงอยู่ครับ ส่วนกองทุนที่3นะครับเป็นกองทุนลดหย่อนภาษีกันบ้างนะครับเป็นกองทุนไทย ESG เดิมนะครับเราแนะนำเป็นกองทุน KKP GB ไทย ESG นะครับกองทุนนี้ก็จะมีความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ3หรือว่าปานกลางค่อนข้างต่ำนะครับถ้าหากนักลงทุนนะครับกังวลในหุ้นไทยกันอยู่หรือว่าหุ้นต่างประเทศที่มีความผันผวนแล้วอยากจะใช้ในการลดหย่อนภาษีด้วยกองทุนนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับกองทุนไทย ESGX นะครับเราแนะนำเป็นกองทุนผสมครับของบลจ.เกียรตินาคินภัทรนะครับก็คือกองทุน KKP BL ไทย ESG X Fund ครับซึ่งนโยบายของกองทุนนี้ครับเขาจะมีความยืดหยุ่นที่ลงทุนได้ทั้งหุ้นแล้วก็ตราสารหนี้เลยนะครับสัดส่วนณปัจจุบันที่สามารถลงทุนในหุ้นครับจะอยู่ที่ประมาณ 65-75% นะครับแล้วก็ในสัดส่วนที่เหลือจะลงทุนในตราสารหนี้อยู่ที่ประมาณ 25-35% นะครับทั้งนี้ครับ Fund Manager เขาก็สามารถที่จะปรับพอร์ตได้ครับในยามที่ตลาดผันผวนมากๆครับโดยเฉพาะช่วงนี้ครับเขาอาจจะมีการลดสัดส่วนหุ้นลงแล้วก็มาเพิ่มในส่วนของตราสารหนี้เพิ่มขึ้นได้นะครับ
ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ สามารถติดตามรายการเพิ่มเติมได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับก็มีหลากหลายช่องทางเลยครับช่องทางแรกนะครับก็แนะนำว่าสามารถติดตามผ่านแอปพลิเคชัน Pocket หรือว่า Phillip Fund Supermart Plus ได้ครับส่วนช่องทางที่2จะเป็นทาง YouTube ครับก็คือสามารถค้นหาคำว่า Phillip Capital Thailand ได้ครับและส่วนช่องทางที่3จะเป็นช่องทางผ่านทางเว็บไซต์นะครับก็สามารถค้นหาด้วยการกด www.phillip.co.th ครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ